วันนี้เจอกับผมกับต้นอินไซด์ตะกร้อครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพา ทุกท่านไปดูกีฬา Sepaktakraw ครับตอนนี้วันเป็นวันเสาร์ครับมันมีตะกร้อ เยาวชนครับ จัดโดยไทยพีบีเอสครับที่โรงยิม สี่พัน ที่นั่งครับ ศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐมครับเดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้มีใครแข่งบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างครับที่นั่นครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้าสนามครับตอนนี้ผมก็ ขับรถมาถึงสนาม ที่จังหวัดนครปฐมแล้วครับโรงยิม สี่พัน ที่นั่งครับศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐมครับแล้วก็วันนี้สนามนี้ก็จะมีการแข่งขันตะกร้อไทยพีบีเอสรุ่นเยาวชนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าบรรยากาศในสนามจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูหน้าโรงยิมไปก่อน นี่ ใหญ่โตมากครับ แล้วก็สนามนี้ก็จะเป็นสนามการแข่งขันของซีเกมปลายปีนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นข้างหน้าก็จะมีป้าย หมูป่าเคี้ยวตันครับนี่เป็นสนามเหย้า ของทีมตะกร้อในตำนานครับ แต่ว่าสโมสรนี้น่าจะใกล้จะยุบแล้วมั้ง เพราะว่าตะกร้อลีกไม่มีจัดมาสามปีแล้วแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดู ในสนามกันครับว่า เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ไม่รู้ว่าคู่ไหน เตะกันหรือยังครับแต่น่าจะเริ่มเวลาสิบโมงเช้าครับ เริ่มคู่แรกครับในประเภทคู่ชายครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่า ในสนามเป็นยังไง เข้าชมฟรีครับ นี่ก็จะเป็นประตูทางขึ้น เข้าชมฟรีครับประตูมีมีประตูเดียว
นักกีฬาทีมผสมนะครับจาก
นี่ก็จะเป็น บรรยากาศในสนามแข่งขันครับ แล้วก็นี่ภาคใต้ ลงสนามพอดีครับ
นำทีมมาโดยน้องแชมป์ครับ
เดี๋ยวไปหาที่นั่งกันดีกว่าครับว่าตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ โรงยิม สี่พัน ที่นั่งแล้วครับมาดูตะกร้อเยาวชนระดับเยาวชนครับวันนี้วันที่ห้ากรกฎาคมครับตอนนี้ก็เป็น เมื่อกี้ตะกร้อคู่
เจ็ดสอง
ภาคอีสานตอนไหนนะภาคอีสานตอนไหน ภาคอีสานตอนล่างชนะชนะภาคใต้ไปครับแล้วก็นี่ก็จะเป็น
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แต้ม
เป็นผู้หญิงครับเดี๋ยวให้ดูเป็นผู้หญิงเตะอยู่ทีมเดียวครับ ปั๊บ
สองแปด
ตอนนี้ก็เป็นผู้หญิงเตะอยู่ครับสองต่อแปด
ภาคใต้ได้แต้ม
วันนี้ก็แอร์เย็นฉ่ำครับใครจะมาก็
แปดสาม
ก็รีบมาพรุ่งนี้ก็จะเป็น ประชาชนครับมาดูเก่งบอลได้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เก่งบอลมาแต่ไม่รู้ว่าเล่นประเภทไหนครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แต้ม
เห็นถามโค้ชเห็นถามโค้ชราชนาวีบอกว่าเก่งบอลน่าจะเล่นทีมเดี่ยวครับถ้าผมจำไม่ผิด
ทีมครับ ภาคใต้ขอเวลานอก
ตอนนี้ภาคใต้ขอเวลานอกครับ ปั๊บ ตอนนี้ผมก็อยู่ในสนามครับอยู่ชั้นบนๆหน่อยครับฝั่งตรงข้ามถ่ายทอดสดครับตอนนี้ก็จะเป็น ประเภทสี่คนผสมชายหญิงครับระหว่างภาคอีสานตอนบน เจอกับภาคใต้ครับวันนี้ครับ การแข่งขันวันนี้ก็จะเป็น ชุดเยาวชนครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่สองต่อสี่ครับ เดี๋ยวให้ดูการแข่งขันกันบ้างครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในสนามครับ ดูครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนครปฐมครับก็เข้ามารับชมในสนามแข่งขันได้นะครับ เพราะว่า ไม่ร้อนนะครับโรงยิมนี้มีแอร์นะครับ เปิดแอร์ฉ่ำมาก พาผ้าห่มมาด้วยก็ได้นะครับวันพรุ่งนี้ ถ้ามาวันนี้ก็ได้หรือว่าวันพรุ่งนี้ก็ จะมีเก่งบอลให้รับชมครับพรุ่งนี้ตอนบ่ายครับ แล้วเดี๋ยว
สีเขียวได้แต้ม
แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมีตอนบ่ายก็จะเป็น ภาค อีสานตอนล่างครับเจอกับ กรุงเทพและภาคตะวันออกครับ ในเวลาบ่ายสองโมงครับเดี๋ยวก็จะมาถ่ายกันต่อครับว่า วันหนึ่งผมมาดูตะกร้อได้อะไรบ้างครับเดี๋ยวเสร็จจากคู่นี้ก็จะเป็น
พร้อม
เสร็จจากคู่นี้ก็เป็นสี่คนเหรอ
สิบสาม
สี่คนมิก
สี่คนมิกชายหญิงครับชายสองหญิงสองผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงข้าม
ภาคใต้ได้แต้ม
ถูกไหมผู้หญิงข้ามต่อจากคู่นี้แล้วก็ตอนบ่ายก็จะเป็น เป็นภาคกลาง กับ ภาค
ภาคกลางและภาคตะวันออก
ภาค ภาคตะวันออกตอนบน
ภาคตะวัน
น
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
นครพนมกับกับสารคามใช่ไหมรวมกัน
ใช่หรือเขาเรียกง่ายๆว่าอีสานตอนบน
อ่า อ่าอีสานตอนบนเออ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆสนาม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้
เจอเนี่ย
ยัง
แต้ม
อยู่ใกล้ๆสนามจันนครปฐม
เจอ กรุงเทพ และภาคตะวันออก
ตะวันออก อ่าตอนบ่ายก็เป็นกรุงเทพกับภาคกรุงเทพรวมกับภาคตะวันออก แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นภาคอีสานตอนบนอ่านครพนมรวมกับสารคาม
อ่า
สิบเอ็ดสี่
แต่ตอนนี้แต้มขาดมากครับ อุบลนำสิบเอ็ดต่อสี่นำภาคใต้ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แต้ม
ปั๊บ
เออไปกินข้าวไป
สี่สิบสอง
ไปเลย
อันนี้สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสิบสองนะครับ ภาคใต้แพ้แน่ๆ
พาน้องมากินข้าวให้หมดเขานั่ง
ผู้หญิงครับเพราะภาคใต้เด็กหญิง
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แต้ม
ไม่ค่อยมีครับ ภาคอีสานผู้หญิงจะเยอะกว่าภาคใต้ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ภาคใต้เสิร์ฟครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อห้าครับในประเภทสี่คนผสมชายหญิงครับผู้หญิงต้องเป็นคนข้ามเท่านั้น ทั้งเสิร์ฟทั้งเตะครับ ก็นี่ไงเตะครบรอบเป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดาครับเยาวชนบ้านเรา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการครับที่สนับสนุน วงการตะกร้อระดับเยาวชน ต่อเนื่องหลายปีครับเราก็ต้องมาสนับสนุนกีฬาไทยครับ เพราะถ้าเราไม่มาเอง เราก็ไม่ได้สนับสนุนกีฬาไทยครับเราอยากเห็นการพัฒนาของกีฬาตะกร้อเราก็ต้อง มาดูให้ถึงสนามครับหรือว่าจะชมผ่านไลฟ์สดก็ได้ครับ ผ่านเพจไทย พี บี เอส ครับตอนช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็น ช่อง ช่องไทย พี บี เอส ทางทีวีครับก็จะมีถ่ายทอดให้รับชมครับ ตอนนี้ก็การแข่งขันช่วงเช้าจบไปแล้วครับเดี๋ยว ผมก็จะเข้าไป ที่พักก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือยังครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอน บ่ายสองครับระหว่างภาคอีสานตอนบน กับกรุงเทพ แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายมาเจอกันใหม่ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในการแข่งขันในตอนบ่ายครับ
เก้า
ทีมภาคกลางเจอกับภาคอีสานตอนบนครับตอนนี้ก็เป็น
หก
เข้ามาดูในทีม เดี่ยวหญิงครับ
ภาคตะวันออกได้แต้ม
เดี๋ยวมาดูกันครับบรรยากาศตอนบ่ายคนก็ค่อนข้างเยอะหน่อยครับ
หยุดครับ
กันครับ
พร้อม
นี่ก็จะเป็นในประเภทเยาวชนครับ
หก
เอาสองโรงเรียนมารวมกันครับแล้วก็มาแข่งกันครับ
สิบ
เสิร์ฟไปครับลูกนี้เปิดได้ ชงครับ เตะทัดลูกนี้ออกครับ
ภาคตะวันออกได้แต้ม
ภาคกลางได้แต้มครับ วันหนึ่งก็จะมีประมาณสองคู่ คู่ละสามประเภทครับเริ่มจากดับเบิลทีมเดี่ยวหญิงแล้วก็สี่คนชายหญิงส่วนส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็น ประชาชนชายครับ มีทั้งหมดสองคู่คู่แรกก็จะเป็นกองทัพอากาศพบกับ สโมสรตะกร้อนครปฐมครับแล้วก็คู่สองก็จะเป็น คู่สองก็จะเป็นกองทัพเรือครับเจอกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับพรุ่งนี้เก่งบอลมาแน่ครับถ้าใครอยู่ใกล้
เจ็ด สิบเอ็ด
โรงยิมนี้ครับ สี่พัน ที่นั่งศูนย์กีฬานครปฐมครับก็เข้ามารับชมกันได้ครับมีห้องแอร์ครับ
ภาคตะวันออกได้แต้ม
เป็นห้องแอร์ช่ำๆครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาสนับสนุนกีฬา Sepaktakraw กันครับเข้าชมฟรีด้วยครับ
สิบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปปิดคลิปกันอีกทีนึงครับตอนนี้ชมตะกร้อกันครับ
เจ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แต้ม พร้อมครับ แปด สิบสอง
สกอร์ตอนนี้แปดต่อสิบสองครับนครพนมตามหลังอยู่แล้วก็จะเสิร์ฟ โอ้โหเปิดลูกนี้ ชง เตะทัดออกอีกแล้วครับ
ภาคตะวันออกได้แต้ม
เดี๋ยวค่อยไปปิดคลิปกันอีกทีนึงครับขอบคุณครับสำหรับการแข่งขันวันนี้ก็จบลงไปแล้วครับตอนบ่ายก็เป็นทีมกรุงเทพ กับภาคตะวันออกครับคว้าไปสามคะแนนเต็มครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มัน พรุ่งนี้ก็จะเป็นประชาชนครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์แบบนี้ให้ดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับฝากติดตามเพจ อินไซด์ ตะกร้อไว้ด้วยครับแล้วก็ช่อง ทั้งทุกๆช่องทางครับติดตามไว้ด้วยครับเดี๋ยวจะทำแบบนี้มาให้รับชมกันบ่อยๆครับขอบคุณครับ